กลับมาดูสถานการณ์ความไม่สงบเมื่อวานนี้จะนอนแล้วสามทุ่มปรากฏสองทุ่มครึ่งก็ส่งเรื่องมาแล้วว่ามันมีเหตุ
ค่ะ
เหตุเนี่ยที่ปัตตานี นะที่มายอ มีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นมีการลอบวางระเบิดใกล้ป้อมตำรวจในอำเภอมายอ ก็มีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพตอนเกิดเหตุเอาไว้ได้นะครับคุณผู้ชม เนี่ยสองทุ่มครึ่งคุณผู้ชมแยกชลประทานใกล้กับป้อมตำรวจยุทธศาสตร์ปาลัดในพื้นที่หมู่ห้าตำบลลางา ป้อมตำรวจพังเสียหายแล้วมีรถเจ้าหน้าที่เสียหายไปสี่คันดูสภาพ มากน้อยต่างกันไปตามรัศมีการระเบิด ชิ้นส่วนวัตถุระเบิดกระจัดกระจายอยู่ทั่วบริเวณเจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานคาดว่าน่าจะเป็นระเบิดแสวงเครื่องน้ำหนักประมาณสิบห้ากิโลกรัมถูกซุกซ่อนไว้ในรถจักรยานยนต์จอดอยู่ใกล้กับป้อมตำรวจตอนนั้นมีตำรวจปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ป้อมเจ็ดนาย ก็บอกตอนแรกก็อยู่กันไปดีๆไม่รู้ยังไง ระเบิดเกิดขึ้นเสียงนี้ดังสนั่นหวั่นไหวก็วิ่งเข้าหาที่กำบังประสานขอกำลังเสริมกับให้เจ้าหน้าที่ชุด อี โอ ดี เข้ามาตรวจสอบเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเชื่อว่าเหตุการณ์นี้เป็นความพยายามของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ หวังสร้างสถานการณ์ตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานและตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณโดยรอบดูว่าใครเอามอเตอร์ไซค์มาจอดทิ้งไว้หรือมีใครที่ต้องสงสัยผ่านไปผ่านมาหน้ากล้องหรือไม่นะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ